สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมโจ natee Channel นะฮะ วันนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดคือเรื่องของการเลือกเครื่องชงมือสองสำหรับคนเริ่มต้นทำร้านกาแฟใหม่นะครับ ให้เพื่อนๆคิดง่ายๆว่าการเลือกเครื่องชงมือสองเนี่ยมันเหมือนกับการที่เพื่อนๆไปเลือกซื้อรถมือสองเลย จริงๆหลักการมันก็คล้ายๆกันครับ จะด้วยเรื่องของงบประมาณที่เรามีรูปลักษณ์ของตัวเครื่องชงที่เราชอบ ระบบของเครื่องชง มันก็เหมือนกับระบบกลไกของรถยนต์นั่นแหละครับคล้ายๆกัน แล้วก็สิ่งหนึ่งเราอาจจะต้องมีการลองใช้ดูว่าเครื่องชงที่เราจะซื้อเนี่ยมันเข้ามือกับเราหรือเปล่า เหมือนกับเวลาเราไปเลือกซื้อรถมือสองแล้วเราได้ลองขับมันเหมาะกับเราหรือเปล่า หลักการคล้ายๆกันฮะหรือเพื่อนๆจะไปเลือกรถบ้านหรือรถเต็นท์เหมือนกันเครื่องชงมันก็จะมีแบบที่เราไปซื้อต่อจากคนรู้จักมันก็คล้ายๆกับการไปเลือกซื้อรถบ้าน หรือเราจะไปเลือกซื้อรถเต็นท์มันก็คล้ายๆกับเราไปเลือกซื้อกับคนที่เขาขายเครื่องชงมือสองนะครับซึ่งเขาก็อาจจะมีความหลากหลายของตัวเครื่องชงให้เราได้เลือกและตัดสินใจมากขึ้น สิ่งแรกคือเพื่อนๆจะต้องมีงบประมาณที่อยู่ในใจว่าเพื่อนๆอยากได้เครื่องชงงบประมาณเท่าไหร่นะครับเราก็จะค่อยๆไล่ list ลงมาว่ามันจะเหลือตัวไหนบ้าง วันนี้สิ่งที่ผมจะนำมาแนะนำคือผมไม่มีสปอนเซอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆจากประสบการณ์ของผมแล้วก็ของพี่ๆที่เขาขายเครื่องชง ห้า อันดับเครื่องชงมือสองที่เป็นที่นิยมของคนที่เริ่มเปิดร้านกาแฟเป็นอย่างไรบ้าง ผมจะเอาเครื่องชงที่สามารถเห็นได้ทั่วไปและหาซื้อหรือซ่อมได้ง่าย จริงๆมันมีอีกมากมายที่แบบว่าอยากจะแนะนำแต่ว่าผม list ที่ราคามันไม่สูงมาก เกินแสนก็มีนะมือสองอ่ะแต่แบบผมพยายามจะ list ให้มันไม่เกิน แปดหมื่น บาท ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง หัว สอง หัว ห้า อันดับเครื่องชงที่ผมนำมาเสนอต่อไปนี้นะครับผมจะไม่เรียงอันดับนะครับมันอยู่ที่ว่าการตัดสินใจของเพื่อนๆจะเลือกใช้เครื่องชงแบบไหนนะครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขอบคุณข้อมูลพื้นฐานจากพี่อ้ำแห่งปลายกาแฟนะครับเพื่อนๆสนใจอยากเลือกเครื่องชงมือสองไปปรึกษาพี่อ้ำได้เลยนะครับสำหรับเรื่องราคาผมอาจจะไม่สามารถระบุได้ว่าตัวไหนราคาเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการค้าเนาะอันนี้ผมเอาข้อมูลพื้นฐานมาพูดให้ฟังที่ผม list มาเนี่ยอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้ไม่เป็นไร ตัวแรกสำหรับหนึ่งหัวและสองหัวผมยกให้เป็นตระกูลซิโมเนลลี่ไม่ว่าจะเป็นออสการ์ตัวหัวเดียวนะครับ ตัวนี้ผมเห็นหลายร้านที่เป็นร้าน kiosk เล็กๆ หรือร้านขนาดเล็กนะครับ ทั่วไปใช้ ซึ่งพี่ๆหลายคนเคยพูดแล้วว่ามันอึดถึกทนมาก แต่เครื่องอาจจะเก่านิดนึง ถ้าสมมุติว่าใครจะซื้อมือสองก็อาจจะต้องเช็คดูดีๆหน่อยว่ามีการล้างหม้อตรงหม้อต้ม เปลี่ยนอารมณ์อะไรบ้างแล้วหรือยังนะครับ แต่ตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่อึดถึกทนมากสำหรับหัวเดียวนะครับ ต่อมาเป็นตัว Ampere ครับ มันจะมีตัว Compact ตัว Compact เนี่ยพี่อ้ำบอกว่าแรงดันมันตกไวมาก เพราะฉะนั้นถ้าซื้อสองหัวให้ซื้อตัวใหญ่ไปเลยนะครับ ตระกูล Seminary ผมผมก็อยากได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นราคามือหนึ่งอ่ะอยู่ประมาณแสนสองโดยประมาณนะครับ ต่อมาเป็น Expo Bar Expo Bar เนี่ยส่วนตัวด้วยรูปฟอร์มอ่ะผมผมรู้สึกชอบนะ มันดูสวยดีอ่ะเออทั้งเครื่องตัวที่เป็นหัวเดียวและสองหัว แต่แอบติดแพงนิดนึงสำหรับ Expo Bar คุณภาพของช็อตก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ ก็ถือว่าจัดอยู่ในขั้นที่ดีเหมือนกันแต่ราคาแอบสูง ต่อมา Flema ตัว Flema ตัว Flema เนี่ยเป็นเครื่องชงที่ส่วนตัวผมชอบนะ ผมรู้สึกมันดูเท่ดีแล้วมันมันเหมาะมากอะเวลาเราไปตั้งไว้ในร้านของเรา ถึงแม้ว่าเราจะซื้อมือสองมาก็ตามอะแต่พอเครื่องชงหัวเดียวหรือสองหัวมาตั้งไว้ในร้าน ผมว่าตัว Flema เนี่ยเป็นตัวที่ดีไซน์ตัวรูปฟอร์มออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับคุณภาพช็อตผมบอกเลยก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าด้วยคุณภาพของ Flema ที่เขาทำมานะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็น บี เอฟ ซี นะครับ ตัวนี้ได้ยินหลายคนพูดแล้วว่าคุณภาพช็อตดีมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวหนึ่งหัวหรือสองหัวนะครับ ถามว่าราคาสูงไหม ถ้าเป็นมือหนึ่งก็สูงอยู่นิดนึงนะ แต่ถ้าเป็นมือสอง ถ้าใครพอมีกำลังที่จะซื้อผมว่าสู้ได้น่าสนใจสำหรับตัว บี เอฟ ซี นะครับ ต่อมาเนี่ย Rancilio นะครับ ฟอร์มมันสวยดี ถ้าเอาไปตั้งในร้าน ผมว่าเออมันมันก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่น่าสนใจ คุณภาพช็อตดีมาก นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปชั่งน้ำหนักตัดสินใจเองได้ว่าเครื่องชงที่เพื่อนๆจะเลือกนั้นอยากได้เครื่องชงแบบไหนนะครับ อันนี้ผมแถมทิ้งท้ายไม่ใช่สิ อันนี้ผมแถมทิ้งท้ายให้นะครับว่ามีอีกตัวหนึ่งที่เป็นเครื่องชงมือหนึ่งที่อยู่ในช่วง rate ราคาไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน อาจจะพร้อมกับตัวโถบดหรือตัวเครื่องปั่นด้วยเลย นั่นคือตัว Sentis Sentis เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นเครื่องจีนที่ผมมีความรู้สึกว่าเหมาะสำหรับคนเริ่มต้น แต่อยากได้เครื่องชงมือหนึ่งที่ราคาไม่แพง Sentis เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ยังไงเพื่อนๆไปชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าร้านเรางบเราและความชอบของเราเหมาะสมกับเครื่องแบบไหน อันนี้คือ ห้า อันดับเครื่องชงมือสองสำหรับคนเริ่มต้น ถามผมว่ามันมีเครื่องชงมือสองที่ราคาเกินแสนมีไหมมีครับ และเยอะด้วยแล้วสวยด้วยสำหรับเครื่องชงที่ราคาเกินแสนมือสองเนี่ยผมไม่พูดถึงละ เพราะอันนี้เป็นคลิปสำหรับคนเริ่มต้นละกัน เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆ เพื่อนๆจะเริ่มรู้ว่าเราจะอัพและขยับเครื่องแบบไหนกันไป ยังไง อี พี นี้หากมีประโยชน์รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ หากเพื่อนๆไม่ชอบรบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอไว้ด้วยครับ ผมจะได้นำมาปรับปรุงแก้ไข คลิปหลังๆนี้ผมเริ่มไม่ใส่เอฟเฟกต์ละเพราะเพื่อนๆบอกว่ามันรำคาญผมก็เลยตัดทิ้งเลยซึ่งผมบอกเลยว่าไวดีตัดคลิปได้ไวมากช่วงนี้อาจจะปล่อยคลิปช้าหน่อยเพราะว่าทางทีมงานของเรางานเข้างานเข้างานเข้านี่ไม่ใช่มีเรื่องเข้านะคืองานจากออฟฟิศเข้านะฮะมันก็อาจจะค่อยๆปล่อยมาทีละนิดทีละนิดแต่ไงเดี๋ยวเราจะพยายามปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรบอกได้ครับเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับยังไง อี พี นี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ